สุดยอดเลยพี่น้องน,นี่แมนเป็นทงหน้าอยู่ตีนผาเขตบ้านหน้าเตอร์บานน้านนาเตอร์บ้านถาดทางเราเมือ,องวิาบุรีแขวงสวรนตะเขตถือว่าเป็นจุดที่ผู้ใดก็ไปกันมากก็ต้องได้ยุดถทายรูปกัน,นอยู่นี่แมนเป็นทีนผาที่มีหูบหางที่สวยงามมีลูกหนึ่งทงั้งหลังคุณค้ายๆกบพีระมิดเลยเกี่ยวเขามาเลยว่ากกองพรอเข่าไวทั้งหลังเทียงพนิหลาะ ยูเขตบ้านคอยก็ถือว่ายังปลอดภัยกันอยู่ได้พี่น้องเ้ยกองไว้จังสี่ละเนาะเกียวเบิดจะคอยมาปั่นบัตรเดียวจ้างเปิ่นมาปั่นให้ทักใครสบายดีพี่น้องกองไปเจอกันกันกบผูเขาทั้งช่องเท่าสันทิสุกนมเล่าเนาะแล้วก็ราบสวัสดีพี่น้องทั้งฟังไทยนําเดอ้อมื้อน,นี้แม่นภูเขาจะมาเลาะเบิรงภาพพี่น้องมาเลาะเบิงทงหน้าเนาะเออทงหน้าที่มีวิวอันสวยสดงดงาม รรมาตาดบ้านเท่าพ่นองเลยบัวสังสันปั่นแต่งอีกอย่างอันนี้แม่นเป็นธงหน้าเขตบ้านหน้าเตอเมืองวิลาบุรีแขวงสวรรค์นนเขตอ่าปกติเราเขตนี่ก็เป็นผู้ดอยเนาะธงเพียงบบนี้ยากอ่ลงมาแถวนี้ก็มีธงเพียงที่เป็นธงหน้าแลวก็มีพาหิีนพร้อมเนาะเบิ่งแลวก็งงามในหูในตาก,ก็เลย่ทยพินองมาเดบงไดชมน้ำกันอ่าในเทียงหน้าเพ่นเนี่ก็มีต้นบะคุง,งน่อยต้นนึงนี่นะมากเต้มอยู่พ่นองเลย ผูดไดที่บดได้มาทงไนทงหน้าไก่บ้านไกซ่ซองเนะาะเบิง์นาพนีก็คือสิคือทอดทงในทงหน้าบ้านเท่าอยู่พี่นอ้องบรรยากาศย่ำนี่ย่ำนี่กาล่างเก็บเกีียวเขาหน้าปีเนาะเออกินปลาคอนกันแล้วพี่น้องเลยสุดยอดเลยพี่น้องเนาะนี่แมนเป็นทงหน้าอยู่ปีนผาอ่าเขตบ้านหน้าตื้บ้านหน้าตื้บานน้า,บานถาดนางเล่า เมื่อวิลาบุรีแขวงสวรรค์เขตเนาะถือว่าเป็นจุดที่อานาู้ไดก้การไปกันมากก็ต้องได้ยุดถทายรูปกันเนาะอยู่นี่แม่นเป็นทิ้พาที่มีหูทางที่สวยงามเอ่อมีลูกหนึ่งทางหลังผุ่นคล้ายๆกับพีระมิดเลยเนาะทางหลังอ่าเดี๋ยวกายไปรบุนจะแนะนเห็นได้ชัดเจนกว่านี้เนาะอะ่เดี๋ยวสิพภาพี่นอ้องเลาะส้มเบงอ่าวิวรอบ เตากับพวกบ่๊มเหลืองอ่าชุกง้อมพอดีเกี่ยวละล่ะนี่โอ้จัาหน่อยนี่เอาปลาคอนนี่ซัมสิเอานี่ยอดหลายบรรยากาศพี่น้องเอ้ยกลางทุ่งกลางท่าลมพัดเย็นวอยวอยอยู่นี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 ่มุมนี่พี่น้องเนาะมุมนี่ยอดแห้งอีหลีนี่ด้านหลังเนี่ยผู้ไอ้่ระเวนา หาานนนน่วยั้เะคือกันกับปีระมิดเลยเนาะคล้ายๆกับปีระมิดเลยเหลี่ยมเป็นพาหินพี่นอ้องเลยเป็นพาหินตั้งสูงสง่าเลยเลอันนี้นะจะเป็นผาบุญนเนาะเขตบ้านนาเต้เป็นผาบุญเสื้อส้วนเนกกาะครก็เราผู้ใดบ้านแถวนี้เนาะเข็ดๆมาไกลๆเมืองวิลาบุรีหรือเปล่าครับเมืองวิลาบุรีเนาะแนะนำให้ มาเบ่งมาเที่ยวส้มในจุดนี้ถือว่าเป็นจุดส้มวิวที่ที่เอ่งามเนาะงามหูงามตาสำหรับผู้ขาได้เนาะผู้ขามาักมัมกวิวในหนีไลยสำหรับทางเส้นนี้ถ้าเป็นมาย่ำเขาเคี้ยวกับงามอีกแบบหนึง่งเนาะมาย่ำเขาเลื้งงี่กับงามไปอีกแบบหนึง่งอันนี้คือสเสน่ห์ของธรรมศาสตร์บานเฮาเนาะบ่มีการปรุงแตง่งหรือเพิ่มเติมแล้วใดอันนี้มันธรรมศาสตร์่อยเปอร์เซ็น มาอยู่กลางทงย่มนี่นนแกได้หอมกินเข่าได้หอมได้กินหอมสะดอกเนาะได้กินหอมเขา่าเข่าไม่อ่าก็ชือว่าได้ความผู้ซึกไปอีกแบบเนาะอันนี้ก็โอ้ยถากินปลาคอนละพี่น้องด้วยหน้าเพิินเอันี่ผมเป็นหน้าขนห่อยดอกหน้ากเจ้าเาสิบัวได้เขาไปบัวได้เขาไปเลยคนนี้เนาะ มารีวิวเบิงเทียงหน้าหน่อยเพื่อนบัดนนี้เนาะอันนี้แม่นเจ้าของเทียงเพื่อนโอ้ยนางสูบยาก,กินเข่าเทียงฮะกระเลี่ยเพื่อนเออสูบยาจักอก่อนตะกรอนสีร่งซ้ำหอบใบเกี่ยวเขามาเลี่ยวเบิกกองคอนเขาไว้ทั้งหลังเทียงเพื่อนนี่ละเนาะอันอยู่เขตบ้านข่ก็ถือว่ายั่งปลอดภัยกันอยู่ได้พี่น้องเลยก,อง,กองไว้จังสี่ละเนาะเกี่ยวเบิดจังคอยมาปันบัดเดียวจ้างเพื่อนมาปันให้อ่า เศร้สาสอบตัวหนึ่งสอบคาปันแถวบ้านเฮากระไดเนาะอันได้ยินข่าวอยู่บางบอลเขาหลักจูดกันโอ้ก็เป็นห่วงพอดีดอกแต่ถามเพิ่นแล้วันะโอโเคบ้านเพิ่นนี่ปลอดภัยพี่น้องเลยบ่มมีปัญหาเนาะถือว่าอยู่แถวนี้ก็อยู่กันแบบสัญญาติพี่น้องอันนี้ก็ต้นบักคำเออต้นนี้ก็โอ้ยหมากดกคักแน่เนาะเพิ่นมาเกี่ยวเขาว่าผู้เดียวเหมือนในนี้อ้ายเพิ่นก็ได้เถียงเพิ่นเก่าคักกระดอพี่น้องเลยแอม ไม่มุ้งไม่เนาะหับประกันอากาศเย็นสบายเพื่อนวะเนาะมุ้ง้วยไม่ยางดีหายากดิเนาะสมือนี่เนาะที่ว่าหลังข้ามุ้ง้วยมุ้ง้วยไม่เนาะเอ่าก็ถือว่าภาพพ่น้องมาเบิ่งว่าส้มซัมนี่สะกอนมือนี่ก็ได้เนาะเออได้กายมาทางนี้ก็เลยบันทึกภาพพี่นอ๊อกว่าเดบงเลยส้มน้ำกันอ่าอย่าลืมเนาะหากว่าเบิ่งคลิปนี้แล้ว อ,อ,อยากให้กับนักกําลัางใจปูกขากันอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปกด Subscribe ส่สสสองในเด้อพี่น้องด้วยเจอกันคลิปน้าพี่น้องสําหรับคลิปนี้เอาสําเนีอนเราสบายดีสบายดี